กรมทรัพยากรน้ำบาดาลและคณะร่วมกับกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลลงพื้นที่ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี เพื่อติดตามความก้าวหน้า โครงการศึกษาความเหมาะสมของรูปแบบการส่งน้ำบาดาลระยะไกล เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออก วันที่ 3 ธันวาคม 2563 นายศักดา วิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล มอบหมายนายอานนท์ ผงกุลา ผู้อำนวยการทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 9 ระยอง ร่วมกับคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ลงพื้นที่ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี เพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการ โดยมีนายทศวรรณ วิทยาคม ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายบรรจง ชนะสิทธิ์ ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรน้ำ นายปัญญัติ โยธกา ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการติดตามความก้าวหน้าของโครงการด้วย โดยในพื้นที่มีทั้งหมด 8 หมู่บ้าน 1,500 หลังคาเรือน จำนวนประชากรประมาณ 5,000 คน ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ศักยภาพน้ำบาดาลต่ำ บางพื้นที่ประสบปัญหาคุณภาพน้ำกร่อย เค็ม และแหล่งน้ำผิวดินมีไม่เพียงพอ ซึ่งทำให้มีปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่มีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลสูง และออกแบบระบบประปาบาดาลให้สามารถส่งน้ำให้กับประชาชนได้ทั่วถึงและเพียงพอจำนวน 2 ระบบในพื้นที่หมู่ 1 บ้านหนองหง และหมู่ 2 บ้านตรอกประดู่
ศึกษาด้านวิศวกรรมการส่งน้ำทางระยะไกลเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำในพื้นที่ที่ขาดแคลนนะครับปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการศึกษาแล้วก็ พบว่าการส่งน้ำระยะไกลสามารถช่วยให้ประชาชนในพื้นที่กว่า 8 หมู่บ้านนะครับ 5,000 คนได้รับประโยชน์ แล้วก็ ในหน้าแล้งก็ยังมีน้ำใช้อย่างเพียงพอและทั่วถึงครับ
ขอขอบคุณ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับที่นำโครงการมาให้ในพื้นที่ปัจจุบันนี้สามารถมีน้ำใช้ตลอด 24 ชั่วโมง
ทั้งนี้โครงการศึกษาความเหมาะสมของรูปแบบการส่งน้ำบาดาลระยะไกล เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออก ทั้งสองระบบมีกำลังผลิตมากถึง 1,500,000 ลิตรต่อวัน จึงสามารถส่งน้ำได้ประมาณ 1,500 หลังคาเรือน หรือประชาชนในพื้นที่ประมาณ 5,000 คนที่ได้รับประโยชน์ รวมถึงตำบลข้างเคียงก็สามารถนำรถบรรทุกน้ำมารับและไปแจกจ่ายในพื้นที่ได้จึงช่วยแก้ไขปัญหาน้ำขาดแคลนเพื่ออุปโภคบริโภค